โอ้ย Stonehenge Stonehenge โอ้ยเห็นไหมพี่น้องครับ พี่น้องครับ โอ้เต็มหน้าบ้านเลย โอ้ยมันกำลังตกลงมา เหมือนหิมะ มันจะ have เอ่อ thunder first.
Yeah, thunder and lightning. Look at up there. Look at that up there.
โอ้ โอ้อะไรดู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 มันไหลมา โอ้ a lot เลย แล้วมันก็ถึงเป็น rainy โอ้ Stonehenge first แล้วก็ rainy come โอ้ you you ดูมันไหลไปลงรางน้ำบ้านหลังนั้น เออมันมันเต็มเลย เต็มหน้าบ้านเลย มันดีดดองแดงดองแดงเลยเออ a lot เลยอารัน Oh my god เต็มหน้าบ้านเลย เออ me I show for that again. You you see how time from uh, have Stonehenge first.
I don't know.
You think snow come or not this year?
Might do, yeah.
Have Stonehenge. Me think next time มันจะต้อง have snow. <laughs> You see not quick snow. <laughs>
<laughs>
That talking about. You think มันมัน eating or not eating ไหม You see ดิ You see ดิเห็นไหมทุกคน มันเป็นเม็ด เราจะชิมดู Finish แล้ว มันเหมือนกับน้ำแข็ง เหมือนน้ำแข็งใสเย็นๆดูอยู่ข้าง เต็มหมดเลย ขาวจ้าภาคเลย โอ้แล้วมันก็ same have water มันก็โอนอือโอ้ไอหนาว <laughs> A lot เลยโอ้ thunder ด้วย ว้าว Really time for thunder. โอ้ มี think มันจะต้อง have snow โอเค.